อ่า ไม่แน่ใจครับจำล่าสุดส่งจากอ่านครราชสีมาครับ อะไรนะครับ ผมลืมแล้วอะครับพอดีผมส่งหลายอย่างมากเลยพอดีทำร้านค้าออนไลน์อะครับ ใช่งงมัน
เครื่องส้มด้านนู้นจ้ะลูกค้า จะกดบัตรคิวบรรทัดที่สองนะ
ครับ อะไรนะ นายมนัสครับ
มนัสยีมาร์ท
ครับผม ครับผม
ยีมาร์ท
ยีมาด อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพอดีมีสายเข้าครับเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะ ครับครับแค่นี้ก่อน